ธุรกิจ เอสเอ็มอี ไทยส่อแววจะกลายเป็นหนี้เสียกว่า 60,000 ล้านบาท ถ้ารีบไม่แก้ตอนนี้ ยุ่งจริงๆ
ร่วมคุยกับบัญชาโดยสถานีบริการน้ำมัน PT
ธุรกิจ เอสเอ็มอี ไทยส่อแววจะกลายเป็นหนี้เสียกว่า 60,000 ล้านบาท ถ้ารีบไม่แก้ตอนนี้ ยุ่งจริงๆนะ เรื่องนี้เกิดขึ้นจากรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณอภิชิตประสบรัตน์คือสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยเขามีสมาชิกอยู่ในกลุ่มก้อนอุตสาหกรรมของเขานี่กว่า 30 กลุ่มอุตสาหกรรมนะฮะสมาชิกเขาก็เยอะมีตั้งแต่ขนาดไซส์ใหญ่ไซส์กลางไซส์เล็กหรือว่า SME นะครับคุณอภิชิตประสบรัตน์เป็นหนึ่งในรองประธานของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจครับว่าขณะนี้เนี่ยนะฮะมีผู้ประกอบการธุรกิจหรือเจ้าของกิจการไซส์ SME ก็คือขนาดเล็กกับขนาดกลางเนี่ยนะครับกำลังตกสภาพที่นั่งลำบาก กำลังอยู่ในสภาวะที่จริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาเองถามว่าเป็นความผิดในการบริหารจัดการที่ผิดพลาดไหมจนทำให้มีหนี้สินเพิ่มขึ้นมาก็ไม่ใช่ซะทั้งหมดเพราะอะไรทราบไหมฮะตอนนี้มีลูกหนี้ SME นะฮะที่เคยเป็นลูกหนี้ชั้นดี คำว่าลูกหนี้ชั้นดีหมายความว่าครับมีหนี้ต้องจ่ายและจ่ายตรงเวลาไม่มีเลื่อนและสามารถจ่ายได้ครบด้วยแต่ว่าเขาขยันที่จะกู้สินเชื่อเพื่อขยายธุรกิจถูกไหมครับแน่นอนครับคนทำธุรกิจมี2อย่างครับคือกู้กับใช้เงินสดแต่กู้เนี่ยก็จะมากกว่าเงินสดอยู่แล้วถูกไหมฮะลูกหนี้ที่เคยมีสภาพชั้นดีแต่ปรากฏว่าตอนนี้ตกที่นั่งลำบากเพราะช็อตสภาพคล่องเอาเกิดขึ้นได้ยังไงก็ช็อตสภาพคล่องตั้งแต่ตอนที่เจอโควิด -19 นั่นแหละครับจนทำให้เนี่ยนะฮะ ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยกำหนดกลุ่มหนี้รหัส 21 ขึ้นมาคำว่ากลุ่มหนี้รหัส 21 คือเป็นธุรกิจของธุรกิจลูกหนี้ชั้นดีแต่ประสบปัญหาในช่วงของโควิด -19 ทำให้ขาดสภาพคล่องและตกชั้นกลายไปเป็นภาวะธุรกิจที่ย่ำแย่เนื่องจากมีสภาพหนี้ท่วมสูงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นชัดเลยนะครับว่าเอาละส่วนหนึ่งก็อาจจะมีจากเรื่องหลักการจัดการบริหารอะไรก็แล้วแต่ส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของอะไรฮะสถานการณ์ที่เป็นวิกฤตการณ์ของโลกใบนี้ของคนทั่วโลกที่ไม่คาดฝันว่ามันจะเกิดขึ้น ทีนี้ถามว่าทำไมน่าห่วงล่ะครับเพราะว่าลูกหนี้ชั้นดีแต่ขาดสภาพคล่องกลายเป็นว่าตอนนี้ลูกหนี้เอกชนจะไม่สามารถจ่ายหนี้ได้แล้วเมื่อเกิน3เดือนหรือว่า90วันเนี่ยนะครับบัญชีของกลุ่มธุรกิจ SME ในรหัส 21 ตอนนี้ ที่เป็นสมาชิกของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยย้ำนะฮะว่าเป็นสมาชิกสอทเนี่ยนะครับมีอยู่ทั้งหมด 12,898 แห่ง ยอดหนี้กลุ่มนี้นะฮะที่กำลังส่อหนี้จะเข้าโซนหนี้เสียเนี่ยนะครับ 61,000 กว่าล้านบาทแน่นอนถ้าอยู่ในระบบและเป็นสมาชิกสอทก็เช็คกันได้ง่ายๆว่าตกลงเป็นหนี้ค้างธนาคารพาณิชย์กับธนาคารรัฐกันเท่าไหร่ใน 61,000 ล้านบาทก้อนรวมแบ่งเป็น ค้างหนี้ธนาคารพาณิชย์เนี่ย 36,000 กว่าล้านแล้วก็ค้างธนาคารรัฐอีก 25,000 กว่าล้านนะครับความกังวลอยู่ตรงนี้ครับแม้ว่าลูกหนี้ชั้นดีเคยดีเนี่ยนะฮะกำลังจะเฉียดเข้าโซนที่เป็นลูกหนี้เสียเนี่ยนะครับเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันออกแนวอย่างนี้ฮะ กลุ่มบริษัทพวกนี้อาจจะไม่สามารถชำระหนี้ได้อีกต่อไปแล้วนะครับและในที่สุดก็กลายเป็นว่ากลุ่มบริษัทเหล่านี้ค้างจ่ายหนี้คืนให้กับธุรกิจของธนาคารเนี่ยเกินกว่า 90 วัน เพราะฉะนั้นจะถูกจัดชั้นกลายเป็นธุรกิจเอกชนหนี้เสียขึ้นมาทันทีครับและที่สุดก็คือในที่สุดมันจะเหลือทางออกสุดท้ายเท่านั้นเองนะครับเมื่อรายได้ไม่เข้าไปต่อไม่ได้และการจ่ายหนี้ถูกสะสมพอกพูนเกินกว่า3เดือน เกิดอะไรขึ้นปิดกิจการครับเลิกกิจการครับลดค่าใช้จ่ายครับชำระหนี้ทุกสิ่งทุกอย่างหมดครับปลดพนักงานฮะพนักงานตกงานอีกต่างๆครับและที่สุดตีวนกลับไปที่เศรษฐกิจไทยมีปัญหาหรือวิกฤตก็สุดแล้วแต่จะพูดถึงกันนะฮะดังนั้นแล้วนี่นะครับคุณอภิชิตประสบรัตน์รองประธานของสอท.ตอนนี้ก็บอกว่าถ้าดูแค่ธุรกิจ SME ที่เป็นสมาชิกสอท.เขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็ช่วยเหลือสมาชิกอยู่เหมือนกันนะครับวิ่งประสานกับกระทรวงการคลัง เพื่อให้กระทรวงการคลังเป็นตัวกลางเข้าไปคุยกับทางด้านของธนาคารรัฐวิ่งประสานกับทางด้านสมาคมธนาคารไทยเพื่อให้เป็นตัวกลางเข้าไปประสานกับทางด้านของธนาคารพาณิชย์นะครับว่าจะตกลงจะทำยังไงเนี่ยนะฮะให้ลูกหนี้ธุรกิจ SME ในรหัส 21 ของแบงก์ชาตินี่นะครับที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์โควิด -19 และทำให้ธุรกิจเขาย่ำแย่นี่นะครับ จะสามารถอยู่รอดได้ ท่านผู้ชมคิดดูแต่ถ้าจริงๆเนี่ยเอานอกสมาชิกของสอท.เข้าไปด้วยที่เป็นธุรกิจ SME และมีปัญหาว่ากำลังจะกลายเป็นธุรกิจเอกชนหนี้เสียเนี่ยนะฮะจะมีทั้งหมดถึง3ล้านรายนะครับไม่ใช่แค่ 12,898 รายที่เป็นสมาชิกสอท.และมูลหนี้จะไม่ได้จบอยู่แค่ 61,000 ล้านจะอยู่ที่ถึง 300,000 ล้านบาทซะด้วยซ้ำไปนะครับดูเหมือนว่ามันจะสอดคล้องกับที่ผมเคยรายงานท่านผู้ชมไปแล้วและเป็นข้อมูลของธนาคารแห่งประเทศไทยเขาบอกว่าอะไรครับ บอกว่าธุรกิจเอกชนไทยทำการระดมทุนโดยการกู้หนี้ยืมสินด้วยวิธีการผ่านการระดมทุนแบบออกหุ้นกู้สิ้นสุดไตรมาสที่2ปรากฏว่า หนี้ภาคเอกชนไทยคิดเทียบกับ GDP สูงถึง 79.6% และเป็นการเพิ่มสัดส่วนของหนี้ต่อ GDP ของภาคธุรกิจเอกชนไทยถึงประมาณ 10% ในช่วงประมาณ 4 ปีที่ผ่านมาจากก่อนโควิดเคยอยู่ที่ 70.3% ต่อ GDP แต่ตอนนี้ขึ้นมาเป็นเฉียด 80% นะครับดังนั้นอย่าลืมครับ ข้อมูลของแบงก์ชาติตรงนี้บอกว่าเป็นการระดมทุนโดยหุ้นกู้ซึ่งแน่นอนครับว่าบริษัทที่อยู่ในตรงนี้อาจจะมีสุขภาพทางการเงินที่พอไปไหวเพราะเขาเป็นธุรกิจใหญ่โตสามารถจะหมุนเงินคล่องเครดิตยังสูงแม้ว่าจะต้องระดมทุนโดยหุ้นกู้นะครับแต่ว่าถ้าคิดว่า SME ตรงนี้นี่แหละครับจึงกลายเป็นประเด็นปัญหาที่น่าห่วงน่ากังวลอย่างมากๆนะฮะทำให้หลายคนคิดว่าตอนนี้สภาพของหนี้มันก็ตีคู่กันเหลือเกินฮะระหว่างหนี้ครัวเรือนกับหนี้เอกชนนะครับถามท่านผู้ชมครับว่า จริงหรือไม่จริงฮะ ประเทศไทยตอนนี้หนี้ครัวเรือนตีคู่กับหนี้เอกชนจริงหรือไม่จริงส่งครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมคิดว่าจริงพิมพ์คำว่าจริงถ้าคิดว่าไม่จริงก็พิมพ์คำว่าไม่จริงนะฮะ